สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปปล่อยกุ้งกันค่ะ ปล่อยกุ้งตอนเย็นเพราะอากาศมันเย็นๆค่ะ นี่ วันนี้ตายกุ้งเราประมาณกี่ตัวโลกี่ตัวโล ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ กิโลละ สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ บ่อนี้เราปล่อยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ตักกุ้งส่งกัน เพื่อปล่อยค่ะ ไปซื้อมาที่จากที่ท่าข้ามค่ะ นางงามมาปล่อยกุ้งวันนี้ นางงาม เราตีแค่ตัวเดียวเนี่ยเหรอ ไอ้เราเราตีแค่ตัวเดียวเนี่ยเหรอ สวยไหม ลูกกุ้งสวยไหม สวยเออ โอ้ยปลาปลาที่ติดมาหงายท้องไหม ตะแคงกันอยู่นั่นน่ะ วันนี้เราลงสามบ่อ เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงง่ายโตไวกำไรงามใช้อาหาร จี เอ็น Feed นะคะ อะไร
แม่ไงไอ้หัวแม่ไอ้ตัวได้แม่ร้อยกิโลสองร้อยโลนะ
ของแม่เต็มเลย
เป็นไร
ของแม่ไง
เยอะเหรอ ของเรานี่ไม่ค่อยมีเลยใช่ป่ะ นี่เขาตัดให้ห้าโล เข่งสามน้ำหนึ่งปลาหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ แปมแปมอิงต้นเสาเลยจะได้ไม่เซ นี่คือบ่อหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ ตีน้ำไว้ขาหนึ่ง ปล่อยบ่อนี้ร้อยห้าสิบโลแล้วเราก็ไปปล่อยบ่อนู้นบ่อสองนะเพื่อนๆบ่อนู่นนั่นบ่อนู่นอีกร้อยห้าสิบโล บ่อนู้นตีน้ำแรงมากเห็นขาวเลยเพื่อนๆ เราใช้ไดใช้ไฟฟ้าตีน้ำนะเพื่อนๆนี่ เครื่องตั้งไว้เวลาฉุกเฉินไฟดับเท่านั้นนะ จริงๆแล้วเราใช้ไดตีน้ำนะเพื่อนๆใช้ไดไฟฟ้าค่ะ นี่ หน้านี้หน้าหนาวอากาศก็จะเย็นๆเราก็เลยปล่อยช่วงบ่ายเพราะน้ำจะได้อุ่นๆหน่อยหนึ่ง พนักงานปล่อยวันนี้แล้วก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าคน อ้ายอ้ายคนหล่อยืนดู
แม่ไปเอาใส่น้ำแข็งมานะ น้ำมันร้อนแล้วมันลอกเขา หาเรื่องไง
ลอกเหรอ น้ำแข็งมันมีแค่นั้น ค่ะ วันนี้เอ็มก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่บ่อกุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเอ็มจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ